ปรากฏการณ์ Santa Claus Rally ของทุกๆปีนะคะ ตอนนี้มีอยู่หรือเปล่าคะคุณกิตพลคะปรากฏการณ์นี้กับตลาดโลก แล้วก็กับตลาดไทยจะเกิดขึ้นไหมคะ
ครับก็ต้องบอกว่าปีนี้เราน่าจะมีนะครับแล้วก็จริงๆน่าจะเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ในช่วงต้นสัปดาห์ด้วยนะครับจริงๆแล้วถามว่านิยามของ Santa Claus Rally เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชัดนะเพราะว่าถ้าเรามองจริงๆเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจริงๆตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนี่ยก็อาจจะนับได้นะครับโดยถ้าเราไปดูตลาดหุ้นไทยก็จะพบว่าในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องต้องบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยซึ่งเป็นปีที่เกิดสถานการณ์โควิดนะครับเอ่อตั้งแต่ปีนั้นเราก็เห็นแล้วว่าธันวาคมเนี่ยก็มี Santa Claus Rally นะครับแล้วก็ ถ้ามองเฉลี่ยในช่วงประมาณห้าปีหลังนะครับ เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนเดือนตุลาคมเดือนธันวาคมเนี่ยของหุ้นไทยเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนนี้สำหรับปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนถึงปัจจุบันเนี่ย เราบวกอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูจากค่าเฉลี่ยแล้วก็ต้องถือว่ามีโอกาสครับที่เราอาจจะเห็นการปรับตัวขึ้นต่อของตลาดหุ้นไทยครับ
ค่ะ ส่วนทางฝั่งของปัจจัยที่จะเป็นตัวผลักดันให้ตลาดปรับเพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากเชิงสถิติแล้วว่าตลาดก็มันจะขึ้นปลายปีเนี่ย มันจะมาจากแรงผลักดันอะไรคะคุณกิตพล
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเบสิกมากกว่าที่เราคิดนะครับก็คือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าท่านไหนทำงานในตลาดทุนก็จะพบว่าครึ่งหลังของตลาดคือเดือนธันวาคมเนี่ยตลาดแทบไม่ทำงานนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นของเราเองที่ประชุมกับออฟฟิศที่สิงคโปร์ทุกๆเช้า หกโมงสี่สิบห้า เนี่ยเราประชุมนัดสุดท้ายไปตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้องบอกว่าครึ่งหลังของเดือนเนี่ย
ค่ะ
activity ถ้าในฝั่งของตลาดถ้าเป็นพวกกองทุนต่างประเทศหรือว่าในฝั่งที่มาจากฝั่งยุโรปอะไรพวกนี้ต้องบอกว่าทุกคนก็คือไป Jingle Bell กันหมดแล้วนะครับดังนั้นก็แปลว่าในในลักษณะแบบนี้ถ้าใครจะล็อกกำไรถ้าใครจะปรับพอร์ตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำแล้วเสร็จไปแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณเอ่อต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงช่วงปลายเดือนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนจะไม่ค่อยทำอะไรเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเป็นคนที่เอ่อพอร์ตเนี่ยมีกำไรหรือว่าอาจจะเป็นในฝั่งอเมริกาในฝั่งยุโรปก็ดีเนี่ยถ้าพอร์ตมีกำไรแล้วส่วนใหญ่ก็คือเอ่อมันมีเรื่องไปคุยกับลูกค้าได้สวยๆแล้วนะครับก็ปิดล็อกกำไรให้มันเห็นในระดับพอสมควรแล้วก็เอ่อจะได้ไม่ต้องมาเครียดในช่วงปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
activity ของตลาดในช่วงของครึ่งหลังเดือนธันวาคมเนี่ยก็เลยก็น่าจะเบาบางครับทีนี้ในฝั่งของเบาบางเนี่ยถามว่าเอ๊ะมันจะมีคนที่มันมีความจำเป็นจะต้องมาเร่งขายไหมก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับคือในฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็อาจจะมีการใช้สิทธิ์ในการที่จะเรียกว่าหักลดหย่อนภาษีนะครับแต่ว่าในฝั่งบ้านเขาอาจจะเป็นการที่ว่าเอ๊ะเอ่อลงทุนบางตัวไปแล้วมันไม่ไม่เป็นอย่างที่คิดมันผิดคาดมันขาดทุนเนี่ยเขาก็อาจจะพยายามที่จะขายออกมาแต่ว่าการขายออกมาเขาก็อาจจะขายตัวที่มีกำไรมีอะไรบางอย่างประกบไปด้วยนะครับดังนั้นถ้ามองแล้วส่วนใหญ่ก็คือพอถึงช่วงปลายเดือนน่ะ activity มันมันก็น่าจะเบาแล้วไม่ค่อยมีใครทำอะไรแต่กลับกันเนี่ยในขาของคนที่อยากซื้อเนี่ยบางทีมันยังมีอยู่นะครับดังนั้นในภาวะที่ตลาดเบาบางไม่ได้มีแรงขายชัดเจนนะครับเอ่อถ้ามันจะมีตัวเด่นขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นในฝั่งของแรงซื้อมากกว่านะครับในฝั่งของบ้านเราก็เช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยในฝั่งของบ้านเราเราจะพบว่ามันมักจะมีเรื่องของตัวการใช้สิทธิ์ของ ลดหย่อนภาษีนะครับหรือกองทุนลดหย่อนภาษีซึ่งเราก็จะพบเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ย สามสี่ เดือนสุดท้ายเนี่ยแรงซื้อมันจะเป็นบวกนะครับไม่ว่าสมัยตอนที่เป็น แอล ที เอฟ ซึ่งเราเห็นการซื้อปีละประมาณ เจ็ดแปด หมื่นล้านต่อปีนะครับแต่ว่ามาถึงไทย อี เอส จี เนี่ยถึงแม้ความนิยมจะไม่เท่าถึงแม้แรงซื้อในไทย อี เอส จี เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสักไม่ไม่เกินหมื่นล้านต่อปีแต่ว่าไปดูปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าแรงซื้อที่มาจากไทย อี เอส จี เนี่ยมันก็เข้ามาประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ล้านได้นะครับในช่วงเดือนธันวาคมดังนั้นถ้ามองเราก็ต้องบอกว่าในภาวะที่แรงขายไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าในฝั่งของคนอยากซื้อคนใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีบางคนก็อาจจะเริ่มมั่นใจแล้วเพราะว่าพอประกาศมานะครับอ่าบางทีจะพอเริ่มเห็นแล้วว่ามีโบนัสไหมถ้ามีโบนัสเข้ามาเอ๊ะต้องซื้อเอ่อกองทุนลดหย่อนเพิ่มไหมต้องซื้อ
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ เปล่าเนี่ยก็เลยทำให้ในช่วงประมาณสักสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยจะเห็น activity ในฝั่งขาของคนที่จะมาจัดการในเรื่องของตัวการลดหย่อนภาษีดังนั้นไอ้แรงตรงนี้ครับก็เป็นแรงซื้อที่ทำให้มันเกิดความไม่ไม่สมมาตรกันดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองแล้วเราจะเห็นว่าเดือน ธันวาคมเนี่ยถ้าตลาดไม่ได้แย่จริงๆถ้าเศรษฐกิจไม่ได้มีปัญหาถ้าไม่ได้มีปัจจัยลบที่มาจากเรื่องที่มันไม่คาดคิดจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดก็คือมักจะซึมๆหรือไม่แต่ว่าเขามักจะเป็นการซึมที่เป็นการซึมขึ้นมากกว่าซึมลงครับ
ส่วนถ้ามองข้ามไปมกราคมเลยนะคะ น่าจะมีความท้าทายหลายอย่างรอทั้งตลาดโลกแล้วก็ทั้งประเทศแล้วก็ตลาดหุ้นไทยอยู่นะคะ ดูภาพของ landscape ของตลาดโลกก่อนนะคะ คุณกิตพลคะ สองพันยี่สิบหก เทรนด์ของการลงทุนทั้งโลกจะเป็นอย่างไรบ้าง และสินทรัพย์ไหนที่จะเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจสำหรับปีหน้าคะ
โอเคครับต้องบอกว่าในภาพของปีหน้าเนี่ยความท้าทายก็คงจะมีมากขึ้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนเนี่ยเราพูดคำว่าดอกเบี้ยขาลงกันมานานพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มถึงแม้ว่าจะยังเห็นการลดดอกเบี้ยต่อได้เนี่ยแต่ว่าจริงๆตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องเริ่มมาคุยกันแล้วว่าเรากำลังจะจบดอกเบี้ยขาลงแล้วนะครับยุโรปเองพูดในการประชุมรอบที่ผ่านมาแล้วในฝั่งของบ้านเราเองอาจจะได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับในฝั่งของอเมริกาเองอาจจะได้สักสองไม่เกินสามครั้งนะครับขึ้นอยู่กับว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจดีเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะลดดอกเบี้ยมากๆก็ได้เพราะว่าในเรื่องของตัวการควบคุมเงินเฟ้อนี่ก็เป็นภาระที่ต้องอยู่เพราะพอเราเข้าใกล้จุดที่มันเป็นจุดสิ้นสุดของดอกเบี้ยขาลงก็แปลว่าเอ๊ะจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาแล้วก็คือ
ค่ะ
bond yield จะเริ่มไม่ลงแล้ว นะครับทีนี้คำถามก็คือพอ bond yield เริ่มไม่ลงซึ่งเราจะเห็นแล้วนะครับนะถ้าคุณกีตาร์หรือท่านผู้ชมไปดูก็จะเห็นว่าในรอบนี้ตัวกนง.เราลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ปรากฏว่า bond yield สิบปีเราเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ต้นๆเนี่ยลงมาแค่สัก หนึ่งจุดหก ปลายๆเท่านั้นเองนะครับลงมาสัก สี่ถึงห้า basis point แล้วก็จริงๆถ้าไปดูเนี่ยตอนกันยายนเนี่ยเราเคยอยู่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเพราะฉะนั้นถามว่าณวันนี้มันเหมือนตลาดมองข้ามช็อตแบบนึงแล้วว่าเฮ้ยเอ่อตัวโอกาสที่ต้นทุนทางการเงินจะต่ำลงมากๆแบบกว่าไปกว่าที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะไม่ง่ายแล้วครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพแบบนี้
ค่ะ
landscape ที่จะเปลี่ยนอันแรกเลยก็คือ ทิศทางของการเปลี่ยนแปลงของตัววงจรดอกเบี้ยนะครับทีนี้คำถามก็คือถ้าวงจรดอกเบี้ยถึงจุดที่มันเป็นขาลงแล้วเนี่ยเออมันจะเกิดผลอย่างไรบ้างก็แน่นอนครับว่าเหตุการณ์ถึงที่สุดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนพลิกนะครับเออเราเคยเห็นภาพของเงินซึ่งอาจจะเข้าทั้งเอ่อหุ้นเข้าทั้งบอนด์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่สถานการณ์ในปีหน้าเนี่ยจะเป็นสถานการณ์ที่มันน่าสนใจว่าเออเวลาเงินมันไหลเนี่ยมันต้องไปในที่ที่มันมีโอกาสมี upside แต่สมมติว่าบอนด์เนี่ยจะมี upside ได้ก็ต่อเมื่อการทำไมครับมีการลดดอกเบี้ยแล้วทำให้ bond yield มันลงได้ถึงจะเห็นกำไรในขาของคนที่ถือตราสารหนี้แต่ถ้าในในปีหน้าเนี่ยอาจจะประมาณสัก สองสาม เดือนหลังหลุดไปแล้วเนี่ยเอ๊ะมันมันกลายเป็นว่ามันไม่มี room ในการลดดอกเบี้ยเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นว่าถึงแม้ดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีใดแต่ว่ามันจะเริ่มเหลือแต่ room ของการขึ้นครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็แปลว่าในฝั่งของตราสารหนี้เนี่ยเริ่มไม่เหลือ upside กับการ downside มันจะเปิดนะครับถ้าถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าภาวะเงินเฟ้อมาแรงหรือเกิดมีสถานการณ์ความขัดแย้งมีสงครามมีราคาน้ำมันขึ้นเยอะๆเนี่ยอันนี้มันจะกลายเป็น downside ทันทีเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยทิศทางของการไหลของเงินเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันจะเข้าตราสารหนี้ไม่ได้ครับนะครับอาจจะมีบ้างที่เป็นการเข้าแบบที่เรียกว่าโอเคคาดหวังที่จะ hold to maturity นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ hold แบบเรียกว่าตราสารหนี้ที่ไม่ได้ยาวนานมากนักนะครับแต่เราก็เห็นว่ามันก็ต้องคาดหวังเลยว่าเอ้ยถ้าเข้าตรงนี้อยู่หวัง capital gain ไม่ได้อยู่ต้องหวัง yield อย่างเดียวแล้วดังนั้นเงินที่เข้าอ่ะมันจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญกลับกันเนี่ยเงินอาจจะออกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าในเมื่อมันเหลือ downside มากกว่าถ้าเรา hold to maturity ไม่ได้เนี่ยกลายเป็นว่าเราอาจจะขาดทุนมี capital loss ได้เลยนะครับดังนั้นความท้าทายก็คือเงินก้อนนี้จะไปไหนนะครับทีนี้ เงินก้อนนี้ไปไหนเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไปได้หลักๆก็คือสองอย่างน้อยเนี่ยสอง asset ที่เราพอจะเห็นก็คือจริงๆถ้าตอบกว้างๆคือ asset ที่เงินมันยังไม่ค่อยไปนะแต่ทีนี้ถามว่าถ้ามาดูคร่าวๆแล้วผมคิดว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวเอ่อทั้งตัวหุ้นครับนะครับเงินมีโอกาสจะเข้าหุ้นได้แต่ว่ามันจะเข้าหุ้นแต่ละตลาดไม่เท่ากันนะอย่างเช่นถามว่าถ้าเป็นถ้าเราเป็นนักลงทุนในลองคิดว่าเราเป็นนักลงทุนในบอนด์ เราถือบอนด์แล้วได้ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังสบายใจพอเข้าหุ้นเสร็จปุ๊บเอ๊ะถ้าเป็นหุ้นอเมริกาเนี่ยโอ้ยเหลือยิวประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แถมดอกเบี้ยก็ลงไม่ได้แล้วเนี่ยไอการขึ้นในช่วงที่ผ่านมาที่เกิดจาก พี อี rating เนี่ยเฮ้ยมันเริ่มไม่ง่ายแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเงินจะเข้าอเมริกาเนี่ยมันจะเริ่มเกิด
ค่ะ
rotation ที่ไปยังกลุ่มอื่นมากกว่าแต่มันอาจจะไม่ได้เข้า กลุ่มเทคโนโลยีเหมือนเดิมก็ได้นะครับกับอันที่สองในตลาดอื่นๆที่โดยเฉพาะในฝั่งเอเชียในฝั่งบ้านเราเนี่ยนะครับเราอินโดนีเซียนะครับหรือมาเลเซียพวกนี้ มีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลของตลาดหุ้นเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะประมาณสามไปปลายถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งสูงกว่า bond yield สิบปีของแต่ละประเทศในระดับหนึ่งเลยอย่างบ้านเราเนี่ย bond yield สิบปี หนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่า dividend yield ของเราเฉลี่ยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ทีนี้ จริง ๆ แล้วเราจะเห็นว่าถ้าไปดูรายตัวเนี่ย ห้าถึงแปด ก็หาได้ นะเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้มันเลยกลายเป็นว่าสมมติว่าถ้านักลงทุนในบอนด์ต้องต้องมีการโยกเงินต้องลดการสัดส่วนในบอนด์จริงๆ ให้เขาไปซื้อหุ้นเทคโนโลยีไหมมันก็อาจจะไม่ใช่ risk profile ของเขาครับเขาก็อาจจะต้องมองหาอะไรที่มันมี cash flow ที่มันโอเคดังนั้นในภาพแบบนี้ครับผมก็คิดว่าหุ้นหลายกลุ่มที่มันมี yield ที่ดีพอสมควร มีภาพของความเป็น bond like stock ที่เอ๊ะมันไม่ได้ถึงกับเสี่ยงมากได้ yield แล้วก็อาจจะจับพลัดจับผลูได้ capital gain ด้วยเนี่ยมันมีโอกาสที่ที่จะเป็นภาพที่โอเคขึ้นมาดังนั้นผมคิดว่าในภาพนี้ครับเอ่อตัวหุ้นเองน่าจะมีความน่าสนใจหรือมีความมีโอกาสที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ที่ดีสำหรับบ้านเรา นอกจากหุ้นแล้วเนี่ย แม้กระทั่งทองคำหรือเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับนะจริงๆถามว่าเป็นเพราะอะไร จริงๆเราต้องกลับไปดูว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ทองคำถึง perform ได้ค่อนข้างจะดีนะครับจริงๆสองปีที่ผ่านมาทำไม perform ได้ดีเออผมคิดว่าเราย้อนกลับไปดูสิบกว่าปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าทองคำไม่ perform หรือยี่สิบปีที่ผ่านมาทองคำขึ้นลงรอบหนึ่งไม่ได้เยอะ เพราะอะไรครับเพราะว่าทองคำเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมัน hedging against inflation แต่สิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย inflation โลกไม่เกิด หรือมัน subdue เหตุผลสำคัญก็คือทุกคนเนี่ย offload ภาระการผลิตไปยังจีนนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเราซื้อไม้กวาดถูกลง เราซื้อก๊อกถูกลงดังนั้น inflation มันจะมาบ้างเป็นช่วงๆตามราคาน้ำมันแต่มันจะเป็นรอบไม่ได้ใหญ่ แต่เราจะเห็นแล้วว่าบนสายการวันนี้มันเกิด structural shift ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของเงินเฟ้อไปเลยว่าเฮ้ยอเมริกากับจีนตีกัน สิ่งที่เราเลือกวันนี้เราไม่ได้เลือก efficiency แล้วเราไม่ได้เลือกราคาถูกสุดแล้ว เราเลือกความปลอดภัยก็แปลว่าเราต้องพยายามสร้าง supply chain ของเราถึงแม้ว่ามันจะซื้อของแพงกว่าอีกอันหนึ่งแต่ถ้ามัน secure ความปลอดภัยได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส tariff ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าที่เกิดขึ้นก็ดี มันจะทำให้ราคาสินค้าและบริการเนี่ยมาในจุดที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมแน่ๆนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราดูจะเห็นว่าทองคำจริงๆ เริ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณสงครามการค้ารอบแรกนะครับแต่ว่ามาเห็นชัดมากๆเลยเนี่ยในช่วงหลังสงครามการค้ารอบที่สองเพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าจากนี้ไปเงินเฟ้อจะไม่กลับไปอยู่ในจุดเดิมนะครับเงินเฟ้อจะเกิดโครงสร้างของการขึ้นขนาดใหญ่ที่มันเป็น secular inflation ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ครับผมคิดว่าในภาพปีหน้าไอ้ไอ้ตัว ภาพเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นเราจะมองในมุมของความปลอดภัยก็ดีนะครับคนกลัวเรื่องความขัดแย้ง geopolitical แต่ว่าในมิติของโครงสร้างของเงินเฟ้อผมคิดว่าอันนี้ก็จะทำให้bond yield เองมีโอกาสที่จะค่อยๆขยับขึ้นครับแล้วก็ในขณะเดียวกันพอเป็นแบบนี้ไม่ใช่แค่กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะแต่ว่ากลุ่มของทางด้านพวกของเอ่อ ทองคำนะครับหรือว่าเป็นโลหะที่มัน hedging against inflation ได้แล้วขณะเดียวกันเนี่ยโลหะหลายตัวมันไม่ใช่แค่วันนี้มันไม่ใช่แค่
ค่ะ
hedging against inflation แล้วโลหะเงินใช้ในการทำพวกโซล่าทำอุปกรณ์อิเล็กทริกต่างๆทำอุปกรณ์สงครามก็ยังได้นะดังนั้นในลักษณะแบบนี้ครับผมคิดว่าในภาพปีหน้าเนี่ยไอตัวโลหะก็ยังค่อนข้างจะ
ค่ะ
bullish ค่อนข้างครับส่วนสินค้าเกษตรอื่นเนี่ยเออผมคิดว่ามีโอกาสที่จะปรับดีขึ้นแล้วแต่ตัวนะครับแต่ว่าในภาพของทางด้านเอ่อพวกนี้เป็นตัวที่ถือว่าเงินเข้าน้อยในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นในภาวะที่ปีหน้าเงินพยายามจะหาที่ไปเนี่ยผมคิดว่าหลายๆ asset เองเนี่ยมันอาจจะได้ปัจจัยบวกจากปัจจัยนี้ครับ
ค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ ดังนั้นคือถ้าเราดูที่ฝั่งของตลาดหุ้นก่อนนะคะ เมื่อสักครู่หุ้นไทยคุณกิตพลบอกว่าโอเคละนะคะ เราน่าจะเป็นตลาดที่นักลงทุนให้ความสนใจนะคะ แต่คือถ้าตัดภาพไปดูที่ฝั่งสหรัฐนะคะ ปีนี้ฮอตมากๆ แม้ว่าจะมีความผันผวนนะคะ แต่ว่าก็มีช่วงที่หุ้นทำ all time high ตลอด หุ้นเทคก็ราคาขึ้นอย่างร้อนแรง คนไทยก็ลงทุนเยอะนะคะ ทั้งฝั่งของ อี ที เอฟ ก็ตาม หรือว่ากระทั่งลงทุนในส่วนที่เป็นหุ้นเทคโนโลยี ถือว่าเป็นตลาดที่ไม่น่าลงทุนแล้ว ใครมี position อยู่คุณกิตพลแนะนำยังไง หรือว่าถ้าใครที่คิดจะไปนะคะ เพราะเราก็จะคิดเสมอว่าถ้าไปแบบปลอดภัยก็ไปอเมริกาไปซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดีกว่านะคะ คุณกิตพลแนะนำยังไงคะ
ปีหน้าเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันจะไม่อยู่หวาเท่าปีนี้ครับ คือคือสมมติว่าถ้าใครอยู่ในตลาดมานานก็จะเข้าใจภาพหนึ่งว่าเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่สองตัวที่ทำให้หุ้นขึ้นครับโอเคเราพูดกันว่าผลประกอบการคือเจ้ามือนะครับเป็นเป็นเป็นตัวที่ทำให้หุ้นขึ้นแต่จริงๆแล้วลองไปสังเกตดีดูดีลองสังเกตว่าเอ๊ะถ้าผลประกอบการขึ้นสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหุ้นขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราบอกได้ครับว่ามันขึ้นว่าผลประกอบการ แต่สมมติว่าถ้าผลประกอบการขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และราคาหุ้นเราขึ้น
ค่ะ
สามสิบ เนี่ยไอ้ส่วนที่มันขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับคือสิ่งที่เราเรียกว่าตลาดเองให้ re-rating หรือว่าให้พรีเมียมที่มันสูงขึ้น ซึ่งสถานการณ์ของการให้พรีเมียมสูงขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในสภาวะที่เราเห็นภาพของวงจรดอกเบี้ยขาลงนะครับซึ่งทำให้ระดับ พี อี ขยับขึ้นเกิดการ re-rating ในเชิงของเอ่อตลาดได้ แต่ปีหน้าเนี่ยพอเราเริ่มเห็นแล้วว่าดอกเบี้ยมันจบกำลังจะจบ cycle ดอกเบี้ยขาลง ก็แปลว่าไอ้ re-rating แบบนี้มันจะไม่เกิดแล้วนะครับที่เราเคยเห็นว่าเอ๊ะเอ่อตัวตลาดอเมริกา พี อี จาก สิบ กว่าเท่าขึ้นมาเป็น ยี่สิบ แล้วเป็น สามสิบ เอ๊ะพอปีหน้าพอ re-rating ไม่เกิดเนี่ยเอ้ยมันจะกลายเป็นมันจะเริ่ม derate <laughs> คือคือมันจะกลายเป็นว่า พี อีมันอาจจะเริ่มลง
ค่ะ
แต่ทีนี้ถามว่าตลาดอเมริกา crash ไหมอาจจะไม่ crash เพราะอะไรเพราะว่าผลประกอบการตลาดหุ้นอเมริกายังดีมากๆนะครับยังเห็นการเติบโตของกำไรดี ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือเราเห็นว่าตลาดเองจะเริ่มลด พี อี ที่ให้กับหุ้นพวกนั้นลงแต่กำไรยังโตเพราะฉะนั้นตรงนี้ offset กันแล้วแต่ละตัวอาจจะให้ผลไม่เท่ากัน บางตัว offset แล้วเนี่ยผลของการ derate มันแรงมากกำไรโตแต่ไม่ไม่ทันใจอันนี้อาจจะลงเยอะหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยกำไรมันยังโตดีนะครับแต่ว่า พี อี derate ไม่ได้เยอะมากอันนี้เราอาจจะเห็นราคาหุ้น sideway นะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตลาดปีหน้าผมเนี่ยไม่ใช่การ crash นะแต่ว่าจะเป็นภาพของการ sideway มากกว่าด้วยความที่วงจรของผลประกอบการเนี่ยยังดูดีมากๆแต่ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงครับว่าเพราะว่าถ้าบางท่านไม่เข้าใจกลไกตรงนี้ก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมกำไรโตราคาหุ้นไม่ไปแต่เพราะว่าปีหน้าองค์ประกอบของการขึ้นมันจะเปลี่ยนจาก re-rating เนี่ยครับมาเป็นการโฟกัสที่กำไรมากขึ้นดังนั้นต้องพยายามดูตัวที่ไม่ได้แบกพรีเมียมมากจนเกินไปครับ
ค่ะ แล้วหมายถึงตัวไหนคะคุณกิตพลหมายถึงว่าต้องดูกลุ่มที่เป็น sector แบบไหนนะคะหรือว่าคือถ้าเราแยกแบบใหญ่เลยนะคะคือ growth stock พวก tech ยังได้ไหมหรือว่าคือต้องมา value เลย
คือคือ คือคือ คือในในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเอ่อ Mag เซเว่น นะครับหรือว่า Mag สิบ อย่างเงี้ยอาจจะไปได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าทั้งกำไรทั้งตัวราคาเนี่ยมันโตดีมากๆแล้วก็ไอ้ เอส แอนด์ พี สี่ ร้อยเก้าสิบสาม ที่อีกอีกสี่ร้อยกว่าตัว
ค่ะ
perform ได้ได้ดีไม่เท่า แต่ถ้าเราเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาตอนดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับไอ้กำไรของกลุ่มไอ้ Mag เซเว่น กลายเป็นไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะแต่กำไรกลุ่ม สี่ร้อย กว่าตัวนั้นกระทบเยอะมาก เพราะว่าหลายธุรกิจมันไม่ได้มีความเป็น tech ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะคุมต้นทุนได้เท่า ก็จะเจอผลกระทบ แต่วันนี้พอดอกเบี้ยเป็นขาลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ากำไรหลายตัวมันจะเริ่มกลับมาดีขึ้น ถึงแม้ว่าวันนี้เราก็ขณะเดียวกันการจบดอกเบี้ยขาลงไม่ได้แปลว่าเราต้องสตาร์ทดอกเบี้ยขาขึ้นเลยนะครับ เราอาจจะแช่อยู่ตรงนี้พักใหญ่ๆเลยก็ได้นะโดยเฉพาะแถวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์บวกลบเนี่ยผมคิดว่าในภาพดังกล่าวนี่ครับมันจะเห็นการขึ้นที่ถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นที่กระจายไปยัง sector อื่นมากขึ้น แต่กลับกันเนี่ยไอ้ sector ที่เป็น Mag เซเว่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะกำไรโตดีอยู่แต่ผลของ de-rating ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะถ่วงให้มันเป็น sideway นะดังนั้นผมคิดว่าภาพปีหน้าโดยรวมของตลาดมันอาจจะ sideway เพราะว่าไอ้ Mag เซเว่นมันใหญ่มากๆแต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันจะกระจายไปยังหุ้นกลุ่มอื่นๆมากขึ้นครับ
ค่ะ โอเคค่ะ นั่นคือฝั่งอเมริกานะคะ ส่วนขออนุญาตกลับมาที่ไทยนะคะ เรานี่ underperform มาหลายปีแล้วนะคะ ปีหน้าคุณกิตพลมองว่าเงินน่าจะไหลมาในตลาดบ้านเราบ้างนะคะ คำถามก็คือจะไหลเข้ามาที่ไหนนะคะ หุ้นกลุ่มไหน หรือว่าธุรกิจประเภทไหนที่มีโอกาสจะรับเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาคะคุณกิตพล
โอเคครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในในเชิงโครงสร้างใหญ่ๆตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปัจจัยหนึ่งที่ถ่วงเราในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คือเอ่อภาวะของการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างของประชากรนะครับซึ่งซึ่งมันถ้าเราไปดูก็จะเห็นเหมือนกับญี่ปุ่นว่าไอ้ตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มเห็นประชากรลดลงนะครับเอ่อแล้วมันก็มันก็จะเห็นภาพแบบคล้ายๆบ้านเราในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาว่าเฮ้ยพอประชากรลดเนี่ยตลาดหุ้นเป็นตลาดที่มองไปข้างหน้าไปอีกสิบปีสิบห้าปีซึ่งทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าประชากรลดเนี่ยอะไรจะเกิดตามขึ้นมาบ้างนะครับจำนวนคนเกิดน้อยการที่อยู่อาศัยในอนาคตข้างหน้าก็จะ demand น้อยลงการบริโภคต่างๆก็จะลดน้อยลงนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จะลดน้อยลงที่มันจะอยู่ได้ก็จะเป็นคนที่ขายแพงหรือว่า <coughs> ขายในตลาดที่เป็นพรีเมียมเราถึงเห็นว่าโรงเรียนหลายตัวปิดตัวลงแต่กลายเป็นว่าโรงเรียนนานาชาติมันมาได้นะดังนั้นภาพของอย่างนี้ครับอะไรที่มันอิงกำลังซื้อที่ไปผูกพันกับเรื่องของตัวประชากรศาสตร์เนี่ยมันจะได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะมากเราถึงเห็นตัวอสังหาริมทรัพย์หรือกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกวัสดุก่อสร้างนะครับก็จะก็จะเหนื่อยนะครับหรือว่าเราจะโดนผลกระทบในเรื่องนี้ค่อนข้างเต็มแม้กระทั่งกลุ่มค้าปลีกเองเนี่ยก็จะโดนผลกระทบเรื่องนี้ด้วยเพียงแต่ค้าปลีกเนี่ยมันจะมีขาของภาคบริการภาคการท่องเที่ยวมาช่วยแต่ถ้าภาคการท่องเที่ยวไม่ดีมันก็จะเหนื่อยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเราเราก็มองแยกก่อนว่าอันที่หนึ่งอะไรที่อิงภาพของประชากรศาสตร์มากๆเนี่ยอันนี้จะเหนื่อยมากๆกลับกันเนี่ยถ้าเรามาดูแล้วตัวที่มันจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อินมันอิงตัวของ external demand ครับอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับโอเคมันมีบางช่วงมันอาจจะซบเซาแต่ในช่วงที่มันกลับมาได้ดีเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยมันก็จะ perform ได้นะแล้วก็ตัวด้านกลุ่มที่เกี่ยวกับการส่งออกเนี่ยเราก็เห็นว่าเราเป็นฐานการผลิตที่ค่อนข้างจะใหญ่ของโลกนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าอาจจะไม่พึ่งเราเนี่ยยังทำได้ค่อนข้างที่จะยากในระยะสั้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นตัวของทางด้านพวก การแพทย์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราทำได้ดีมีความซักยากในการแข่งขันเพียงแต่ว่าบางช่วงเราอาจจะโดนถ่วงบ้างนะอย่างเช่นเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่กลุ่มการแพทย์เนี่ยเอารายได้ที่มาจากในไทยก็ยังค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบางช่วงที่เราบ่อจี้ไม่มีตังค์เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
คนก็ไม่กล้าป่วยนะคนก็อาจจะหนีไปใช้ประกันสังคมนะครับหรือว่าหนีไปใช้สิทธิ์ตัวอื่นที่มีแต่ว่าพอช่วงไหนที่เศรษฐกิจดีมีตังค์ก็กลับมาดังนั้นผมคิดว่าการแพทย์ก็ไปได้แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นรอบๆเพราะฉะนั้นถ้าถ้าตอบคุณกีตาร์และท่านผู้ชมในตอนนี้ก่อนก็คือว่าตัวที่หนึ่งก็คือท่องเที่ยวนะครับสองก็คือตัวของทางด้าน
ค่ะ
เอ่อ export นะครับอันที่สามก็คือตัวการแพทย์พวกนี้ไปได้ทีนี้ด้วยความที่มันจะไปต่อก็คือว่าเราจะเห็นว่าภาพแบบนี้ครับในกลุ่มของทางด้านธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยก็ได้บอกว่าอาจจะได้ผลดีคือเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีมากนักแต่ว่าการจบวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนิมไม่โดน pressure ต่อเนี่ยมันทำให้กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันจะไปได้ได้ดีหรือมีโอกาสที่มันจะ perform นะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวไปรอบๆเช่นเดียวกันดังนั้นผมคิดว่าให้ให้ตอบคร่าวๆไปก่อนคือว่าอันที่หนึ่งดูว่าอะไรที่เกี่ยวพันกับประชากรศาสตร์ให้มันน้อยหน่อยก็จะดีกว่านะครับกับอันที่สองถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่มันได้วัฏจักรทางเศรษฐกิจมาช่วยหนุนด้วยเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยช่วยในกลุ่มพวกนั้นครับมีตัวนึงที่ยังเป็นตัวที่น่าสนใจก็คือกลุ่มพลังงานนะครับคือพลังงานดูแย่ดู
ค่ะ
oversupply นะครับดูว่าแต่ทีเนี้ย cash flow ของกลุ่มนี้ไม่ได้แย่สมมติว่าราคาน้ำมัน downside ไม่ได้เยอะนะครับอาจจะไม่ขึ้นเยอะ cash flow ของน้ำมันหลายๆตัวเนี่ยอยู่บนระดับที่ service ตัวด้าน dividend ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้บางตัวอาจจะมี free cash flow ถึงระดับ ยี่สิบ นะครับแต่ทีนี้ภายในทีนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะจ่ายปันผลก็ได้ซื้อหุ้นคืนก็ได้แต่สมมติว่าปีหน้ามีความขัดแย้งมีความรุนแรงมีอะไรที่ทำให้ราคาน้ำมันขึ้นมันจะกลายเป็น upside ทันทีนะครับดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าหุ้นพลังงานหลายตัวมีความเป็นบอนด์ที่โอเคมากเลยเพียงแต่ว่าถ้ามี trigger มี catalyst อะไรนิดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมี upside เพิ่มมาให้เราด้วยดังนั้นก็ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าในเชิงปัจจัยพื้นฐานมันดูไม่โอเคนะแต่ในเชิงกลยุทธ์นะครับผมคิดว่ามันกลายเป็นบอนด์ที่ดูน่าสนใจกลุ่มครับ
ค่ะ ค่ะ เราคาดหวังการเติบโตหรือว่าผลตอบแทนได้มากขนาดไหนเหรอคะคุณกิตพลคะคือเราอาจจะเป็นปีที่สามแล้วนะคะปีนี้ทำแฮตทริกแล้วที่ผลตอบแทนภาพรวมทั้งตลาดจะติดลบนะคะแต่ถ้าเราเลือกลงทุนนะคะปีหน้าตามหุ้นที่คุณกิตพลแนะนำไปเนี่ยผลตอบแทนมันจะมากน้อยขนาดไหนคะที่คาดหวังได้
คือถ้ามองเซ็ตเนี่ยเรามอง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ครับคือบางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมมันดูน้อยนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้ช่วงที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันขึ้นมาด้วยเดลต้าค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะเดลต้าเองมันอาจจะซึมๆหรือว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยตลาดมากเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าภาพของการ take ของหุ้นในกลุ่ม tech แล้วเดลต้าเองก็ซึมไปตามแบบนั้นด้วยเนี่ยเอ๊ะถ้าเดลต้ามันไม่ช่วยหรือมันพรีเมียมลดลงเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นตัวถ่วงด้วยซ้ำนะครับดังนั้นการที่มาเนี่ยมันจะมาด้วยหุ้นในกลุ่มอื่นๆมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าภาพตรงนี้เออการมองตลาดแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเอ้ยมันแฟร์นะเพราะว่ามันอาจจะโดนถ่วงด้วยเดลต้านะครับเพราะฉะนั้น key สำคัญก็คือว่าเราก็ไปดูครับว่ากลุ่มไหนในกลุ่มพวกข้างต้นที่เราคุยกันมาเนี่ยเออตัวไหนที่มัน มันน่าสนใจแล้วก็มันน่าที่จะไม่โดนถ่วงจากเรื่องของตัวการเกิดเอ่อ de-rating ครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าบน พี อี สูงๆเวลาจบ cycle ดอกเบี้ยขาลงกลุ่มพวกนี้จะเกิด de-rating แล้วมันจะกลายเป็น downside ของหุ้นได้ครับ
โอเคค่ะ ปิดท้ายที่ทองกับ silver อีกนิดนึงนะคะ คุณกิตพลคะด้วยความที่ปีนี้เนี่ย performance เขาดีมากนะคะ ทอง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ silver เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีหน้าคุณกิตพลที่บอกว่ามันยังไปได้ต่อเนี่ย มันจะหวือหวาเหมือนปีนี้ไหม แล้วก็คำแนะนำนะคะ ในการที่จะซื้อจะลงทุนจะเก็บออมแนะนำยังไงคะ
โอเคครับก็ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับเพียงแต่ว่าผลการไปต่อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หวือหวามากเท่ากับปีนี้ซึ่งเราเราเพราะว่าปีที่ผ่านมาคนยังงงกันเยอะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวสักพักทุกคนทุกคนจะเริ่มเห็นภาพหรือทุกคนจะเริ่มเข้าใจว่าเออในเชิงของการเปลี่ยนหรือการเกิด
ค่ะ
structural shift ของพวกเงินเฟ้อที่มันมีผลเพราะทุกวันนี้เราเห็นว่าคนพูดทองคำเนี่ยยังพูดในเชิงของทางด้านความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์เป็นหลักแต่จริงๆแล้วยังไม่มีใครแตะในเชิงที่ว่าเอ๊ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยของตัวเงินเฟ้อนะครับผมคิดว่าในภาพนี้เป็นภาพใหญ่ที่มันมันเปลี่ยนโครงสร้างหลายๆอย่าง
อืม
ตรงนี้ไปครับทีนี้ปีหน้าผมคิดว่าในทั้งคู่เนี่ยก็ยังไปต่อเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวามากเท่ากับปีนี้ทีนี้โทตัวของทางนั้นโลหะเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะหวือหวาต่ออีกปีหนึ่งนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเปิดว่าโลหะเงินเนี่ยถ้ามองแค่ว่าไอ้ทองมันแพงแล้วอุดหนุนมาซื้อเงินเนี่ยมันอาจจะขึ้นไม่ได้เยอะแต่จริงๆแล้วถ้าไปดู gold silver ratio เราจะพบว่ามันมันณปัจจุบันเนี่ย compare แล้วถือได้ว่าโลหะเงินมันอาจจะถูกเมื่อเมื่อในเทอมที่เทียบกับทองกับอีกมิติหนึ่งก็คือวันนี้โลหะเงินมันเป็นกลายเป็น strategic metals ครับคือเป็นเป็นโลหะบางตัวที่มันใช้ในภาพของทางด้านอุตสาหกรรมสงครามใช้อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ใช้อุตสาหกรรมเกี่ยวกับทางด้านพวกยานยนต์ก็ได้หรือพวกอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์หลายๆตัวเนี่ยก็มีการใช้แร่โลหะเงินซึ่งมันมีความไวในการนำไฟฟ้าสูงมาก ดังนั้นผมคิดว่าในภาพแบบนี้มันหาตัวแทนอย่างยังไม่ได้ในวันนี้ดังนั้นตัวของทางด้านการแย่งกันสะสมโลหะเงินเนี่ยเออมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ภาพของโลหะเงินเนี่ยดีไม่ดีต้องบอกว่าเอ่ออาจจะขึ้นไปแตะในระดับแบบสามหลักเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับทีนี้เอ่อต้องบอกว่าในภาพแบบนี้
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีเจอลูกค้าได้ได้คุยอยู่บ้างแต่ทีนี้ไม่มีใครรู้ครับว่าว่ามันจะไปเท่าไหร่อย่างเช่นโลหะเงินรอบที่แล้วตอนทองไป สี่พันสี่ร้อย เงินก็ประมาณสักห้าสิบสี่เสร็จแล้วหลังจากมีงานสัมมนาเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้ไม่ไม่เกินสามวันห้าวันนะครับราคาลงนะทองก็ลงมา
ค่ะ
สี่พันหนึ่งร้อย นะครับตัวนั้นเงินก็ลงมาหลุดห้าสิบแต่สุดท้ายเวลามันกลับมันก็ทยอยกลับขึ้นมาจนกระทั่งวันนี้มันมามาหกสิบแปด เจ็ดสิบเนี่ยดังนั้นในลักษณะแบบนี้เราไม่รู้ครับงั้นสิ่งที่ทำได้ก็คืออ่าต้องไปเลือกว่าถ้าเราจะเป็นลักษณะของการทยอยก็คืออาจจะปลอดภัยกว่าหรือถ้าเราไม่ทยอยเราเป็นคนที่เก็งกำไรก็เก็งได้แต่ว่าก็อาจจะต้องพิจารณาจุดเข้าวางจุดในการกำหนดจุดตัดขาดทุนเพื่อคุมความเสี่ยงดีๆแต่ว่าโดยภาพรวมของ asset มันเป็นขาขึ้นแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นการเล่นในทางการขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะง่ายกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ แต่คือถ้าสำหรับฝั่งของทองคำนะคะ คนที่จะซื้อทองนะคะสำหรับคนที่เก็บออม ตอนนี้ราคาทองก็สูงมากแล้วนะคะ มันจะต้องมีเอ่อ strategy ในการเข้าซื้อยังไงคะ ไล่ซื้อต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าอนาคตยังไงเงินเฟ้อก็เปลี่ยน หรือว่าควรที่จะรอให้ราคาลงมาสักเท่าไหร่เราถึงค่อยๆเข้าไปซื้ออีกทีค่ะ
คือคงเป็นการทยอยครับ แต่จริงๆแล้วถามว่าถ้ามองในภาพทางเทคนิคเนี่ยการทะลุ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย ขึ้นมา มันกลายเป็นการ break high นะครับ ดังนั้นแปลว่าถ้าจะ accumulate เนี่ยในระดับที่ไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย หรือไม่ได้เกิน high เดิมไปมากเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วในเชิงของอาจจะดูขัดใจ แต่ในเชิงของด้านกลยุทธ์เนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นจุดที่มันอาจจะไม่ได้เสี่ยงมากนะครับในอย่างที่อย่างที่คนคิดว่ามันเสี่ยงนะผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวทองคำเองอาจจะอยู่ในจุดที่น่าสนใจครับ
ค่ะ